จริง ทำไมสะท้อนกับน้ำบอกเลยเพื่อนไม่มีใครถ่ายแบบนี้
ใช่
เบื้องหลัง เนี่ย ใบไม้ไม่ร่วงแล้ววะ
ไม่ร่วงแล้วลมไม่พัด
เฮ้
เมื่อที่แบบนี้
นี่เราอยู่กับบัณฑิตนะฮะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะแต่ถ่ายรูปยังไม่จบค่ะ
ใช่ค่ะ
เดินถึงเย็นเลยเหรอคะ
ประมาณกี่โมงดีวันนี้
กล้องเยอะมาก2 ตัว 3 ตัว ไปต่อ พอละเหนื่อย เหนื่อย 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 พอละ
มันสั้นเกิน
ทีมงานพักเบรกฮะคอแห้งช่างภาพเหนื่อย แขกรับเชิญกินน้ำเปล่านะฮะ ช่างภาพรับเชิญกินเก๊กฮวย เจ้าของทริปยังไม่ได้กินเลย
กี่ชั่วโมงแล้วบอกเขาไปมาแต่
ถ่ายไป1,000 กว่ารูปได้ใช้ได้สัก 4-5 รูป เดี๋ยวไปต่อเหนื่อยเหนื่อย ช่างภาพแย่นะครับ ถึงขั้นวิงเวียนเหนื่อยเหนื่อยต้องพึ่งยาดม
อะไรเขาเมา น้อง น้องหมา
พอละ แล้วก็มา location ที่2นะครับวัดโพฮะ บัณฑิตยังไม่สู้ไม่ถอยเหนื่อยเหนื่อย ไปต่อ
ขาวเพื่อมันดิ
เหนื่อยเหนื่อย พอละ